สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วกับอเล็กกินแซ่บวันนี้มาอีกแล้วจ้า ส้มตำนะจ้าวันนี้ทุกคน ตำปูม้าโน ขาหมู กรอบๆ เป็นตำถาดนะทุกคนวันนี้ มีเส้นขนมจีนแต่ว่าไม่ได้ตำใส่กันแล้วก็หมูยอ สายบัว ผักแกล้ม ตำปูม้านะทุกคน โอ้ยขอจกตำบักหุ่งหน่อยเด้อจ้า ใส่หน่อไม้ด้วย เส้นก็มีนะ ขนมจีน ขาหมู ขาหมูยั่วๆจ้ะทุกคนดู ขาใหญ่มาก น้ำลายไหล อ่ะ ปูม้า ค่ะ นี่เป็นไข่เยี่ยวม้านะทุกคน ขนมจีน แซ่บหลายแซ่บหลาย หมูยอก็มี ปูม้า เนื้อนี่แบบว่า โคนขาหมู กรอบมาก น้ำลายแตก เนื้อเดิมๆ อร่อยอ่ะ